ผมนายแพทย์อิทธิพงษ์ยอดประสิทธิ์นะครับผมเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์นะครับในปี 2563 ที่ผ่านมานะครับเป็นปีที่ประชาชนชาวไทยนะครับและก็ชาวโลกทุกคนเนี่ยก็ประสบกับปัญหาของโรคโควิด -19 นะครับที่ระบาดไปทั่วนะครับส่งผลให้ธุรกิจทุกภาคส่วนนะครับได้รับผลกระทบนะครับไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมการเกษตรหรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลนะครับอย่างไรก็ตามครับโรงพยาบาลเราเนี่ยเราก็มีความภาคภูมิใจว่าเราเนี่ยได้เป็นหนึ่งในส่วนร่วมที่สำคัญของจังหวัดเชียงรายทุกคนนะครับในการช่วยกันต้านโรคโควิด -19 นะครับไม่ให้แพร่กระจายไปมากกว่านี้นะครับจนกระทั่งเราสามารถควบคุมให้จังหวัดเราเนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียวได้อีกครั้งหนึ่งในเดือนธันวาคมนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมกับและทีมงานทุกคนนะครับก็ขอให้ความมั่นใจกับพี่น้องทุกคนนะครับว่าพวกเราทุกคนนะครับมีความมั่นใจในคุณภาพความปลอดภัยของโรงพยาบาลเรานะครับและเราก็จะมุ่งมั่นนะครับกระทำในทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเป็นการบริการพี่น้องทุกคนจากใจพวกเราทุกคนครับท้ายสุดนะครับผมขออนุญาตอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและก็พระคุณพระเดชของพ่อขุนเมงรายมหาราชนะครับช่วยอวยพรให้ทุกคนได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการศึกษาเล่าเรียนนะครับมีสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโรคภัยและภยันตรายทั้งสิ้นสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์วิษณุรังสีชัชวาลนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกษมราษฎร์แม่สายนะครับปี 2563 ที่ผ่านมานะครับทุกท่านก็คงจะได้ผ่านช่วงลำบากที่สุดของชีวิตนะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ผมและก็ตัวทุกท่านเองเนี่ยอาจจะไม่เคยพบเจอมาก่อนในรอบ100 ปีนะครับปี 2564 หวังว่าสถานการณ์ต่างๆเนี่ยน่าจะดีขึ้นก็ขออวยพรให้ทุกท่านเนี่ยผ่านตรงนี้ไปด้วยดีนะฮะตลอดปี 64 นะครับอย่าลืมนะฮะว่าปี 64 เนี่ยอย่างไรก็ตามนะฮะวิถีชีวิตเราจะต้องเปลี่ยนไปนะครับก็ต้องใช้ชีวิตในแนววิถีใหม่หรือ New Normal นะครับครับในท้ายนี้นะครับผมก็ขออำนวยอวยพรนะครับเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงดลบันดาลให้ท่านนะมีความสุขความสวัสดีสุขภาพร่างกายจิตใจแข็งแรงนะฮะตลอดปี 2564 นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงทรงพรเสนากูล รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์ค่ะ ในนามตัวแทนของโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์ต้องขอขอบพระคุณชาวเชียงรายทุกท่านที่ได้ให้ความไว้วางใจที่มารับบริการในศรีบุรินทร์นะคะ โดยเฉพาะในปีนี้เป็นปีที่มีการแพร่ระบาดของโควิด ทางโรงพยาบาลขอยืนยันว่าเรามีมาตรฐานสูงในการที่ป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ให้ความไว้วางใจนะคะ ในปี 2564 นี้ ดิฉันขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยขอให้ชาวเชียงรายทุกท่าน มีความสุขความเจริญ มีสุขภาพแข็งแรงดี แล้วก็สามารถที่จะปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโควิดได้ทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ปัทมาสันติพิทักษ์ค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายบริหารโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์ค่ะ ขอขอบคุณพี่น้องชาวเชียงรายที่ให้ความไว้วางใจโรงพยาบาลของเราในการดูแลสุขภาพของท่านมาตลอดปี 2563 และในปี 2564 ทางโรงพยาบาลเองได้จัดเตรียมหลายสิ่งหลายอย่างเอาไว้สำหรับดูแลสุขภาพของพี่น้องชาวเชียงราย ในโอกาสวาระดีถีขึ้นปีใหม่ 2564 ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและพ่อขุนเม็งรายมหาราชช่วยคุ้มครองชาวเชียงรายให้ปลอดโรคปลอดภัย ปรับกาย ปรับใจ และผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันอย่างมีความสุขในภาวะ Next Normal ในปี 2564 ค่ะ สวัสดีปีใหม่ 2564 ค่ะ
ก็สวัสดีพี่น้องชาวเชียงรายนะคะ ในตลอดปี 2563 ที่ผ่านมาในนามของเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์ก็ขอขอบคุณที่ไว้วางใจมาใช้บริการที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์ตลอดปีที่ผ่านมาเราจะเจอภาวะวิกฤตของโควิด -19 ซึ่งเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์เองก็ได้ยืนหยัดอยู่เคียงข้างพี่น้องชาวเชียงรายตลอดมา ขอบคุณที่ให้โอกาสซึ่งกันและกันในโอกาสของปีใหม่นะคะ 2564 ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะดลบันดาลให้ทุกคนสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง เราจะผ่านปี 2564 ไปด้วยกัน ด้วยสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็จะขอให้เป็นปีที่ดีของชาวเชียงราย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ